RGLM บางละมุงนะคะแล้วก็พี่น้องที่ฟังไลฟ์สดที่ RGLM บางคล้ากรุงเทพแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะก็วันนี้ ผมให้หัวข้อว่าเราถูกเรียกให้ปกครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์ เราถูกเรียกให้ปกครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เอเมน ก็อยากอ่านถ้อยคำของพระเจ้านะคะว่าในวิวรณ์ บทที่หนึ่งข้อหก และทรงตั้งเราไว้ให้เป็นกษัตริย์และเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ และเราถูกเรียกให้ปกครองในโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด นะคะที่ เมื่อ พระเยซูคริสต์ ยอมตายและไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขนแล้ว พระองค์ได้มอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับเรา ซึ่งถ้อยคำนี้ เป็นถ้อยคำที่เรา RGLM ดำเนินชีวิตอยู่ในสิทธิอำนาจนี้ในการรับรู้และในการเปิดเผยสำแดงนี้ ในหนังสือโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะคะนั่นคือ มาก เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนนั้นคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนนั้นคนเดียว มากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์และรับของประทานแห่งความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ นี่คือพระวจนะหลักในวันนี้นะคะเราถูก กำหนด ให้ครอบครอง เราถูกกำหนดให้ครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์ ให้ปกครองและครอบครองชีวิตของเรา เราถูกเรียกให้ปกครองในชีวิตของเรา พระเจ้าขอย้ำความจริงนี้ที่ เมื่อพระองค์เรียกพระองค์แต่งตั้ง นั่นหมายถึงว่าคุณสมบัติทั้งหมดและทุกๆสิ่งนั้น คุณมีพร้อม อยู่ในมือของคุณแล้ว เรามีพร้อมอยู่ในมือของเราแล้ว เหมือนกับ ที่ในปัญญาจารย์บทที่แปดข้อสี่บอกว่าพระดำรัสของกษัตริย์นั้นมีอำนาจเมื่อกษัตริย์สั่งและประกาศ คำสั่งนั้นจะถูกสถาปนาไว้ มีพระราชกิจ พระราชกฤษฎีกาที่ประกาศออกมาทุกคนในอาณาจักร เมืองไทยจะต้อง ถูกสถาปนาไว้ถูกทำแล้วก็ถูกให้อยู่ใต้อำนาจเมื่อวานนี้พระเจ้าก็สำแดง นะคะผ่านผู้เผยพระวจนะของเราใช่ไหมคะก็ เมื่อเช้าท่านก็แบ่งปันถ้อยคำสดใหม่ ที่ครอบครองด้วยถ้อยคำเราครอบครองด้วยถ้อยคำและก็ยกตัวอย่างจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่พระเจ้านั้นท้าทายให้ท่านนะคะ บอกว่าให้เจ้าเชื่อไหมว่าเจ้าสามารถหยุดฝนได้ และผู้เผยพระวจนะของเราก็ เรียกแล้วก็หยุดฝนแล้วฝนก็หยุด อย่างอัศจรรย์นั่นคือสิทธิอำนาจที่พระเจ้านั้นมอบหมายพระเจ้านั้นแต่งตั้งให้กับเราและวันนี้นะคะในระหว่างที่ ท่านแบ่งปันอยู่นะคะก็เกิดเหตุการณ์ไฟดับแล้วก็เรียกอีกครั้งหนึ่งไฟก็มาอย่างอัศจรรย์นี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้ากำลังบอกเราทุกๆคนว่าเรามีสิทธิอำนาจนั้น มีสิทธิ์ขาดและให้เรียกสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นให้เราใช้เพราะว่าพระเจ้า เรียกให้เราปกครอง ในทุกพื้นที่ชีวิตของเราเอเมนไหมคะ พระเจ้าเรียกให้เราปกครอง ในทุกพื้นที่ชีวิตของเราแล้วก็ถ้อยคำรำลึกจากมามีของเรานะคะก็เป็นถ้อยคำการเป่าประกาศที่มามีบอกว่าให้เราเนี่ย เป่าประกาศบ่อยๆในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ดไม่มีอาวุธใดที่สร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้และเจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นสู้ต่อสู้เจ้าในการพิพากษานี่เป็นมรดก ของบรรดาผู้รับใช้ ของพระเยโฮวา ในถ้อยคำนี้นั่นหมายถึงว่ามันจะมีอาวุธแล้วก็จะมีศัตรูแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาแต่พระเจ้าบอกว่านี่คือมรดกของท่านท่านต้องใช้สิทธิอำนาจแล้วก็สั่งให้มันหายไปเสื่อมสลายเป็นศูนย์เอเมนไหมคะ และนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำบนโลกนี้คือปกครองและครอบครองและยึดคืนและทวงคืนสิ่งที่หายไปกลับมาสิ่งที่หายไปนั้นไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ดียอดเยี่ยมเป็นอมตะสาวอยู่ตลอดหนุ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่มีโรคภัย และ การเงิน และความสัมพันธ์หรือสิ่งต่างๆที่คนบนโลกนี้ต้องเผชิญแต่พระเยซูคริสต์ลงมาไถ่ให้เรารอดไม่ใช่แค่รอดจากบึงไฟนรกแต่รอดเพื่อ ปกครองและครอบครอง ดั่งกษัตริย์ในโลกนี้เอเมนไหมคะและเราเราจะนำทุกๆสิ่ง ที่ผู้คนต้องการไปหาพวกเขาเหมือนกับที่เกิดขึ้นในถุงยางชีพที่เราไปแจกถุงยางชีพคนที่ท้อแท้สิ้นหวังเขาไม่มีกำลังใจแล้วเขาได้รับการรักษาเขาได้รับการเยียวยาเขาได้รับการรื้อฟื้นแล้วเขาได้รับกำลังใจใหม่เขารับรู้ว่าเขามีสิทธิอำนาจที่จะสามารถเรียก การรักษาเมื่อเขาเชื่อในนามขององค์พระเยซูคริสต์นั่นคือข่าวประเสริฐที่เราทั้งหลายนั้น แบกไปทุกที่ที่เราไป ที่เราทั้งหลายนั้นกำลังประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า เหมือนในพระธรรมอิสยาห์ ที่พระเยซู ได้อ่านพระธรรมอิสยาห์ให้กับคนที่ธรรมศาลาฟังใช่ไหมคะว่า พระวิญญาณของพระยาเวห์ได้อยู่เหนือพระองค์แล้ว เพื่อปลอบประโลมคนที่ทุกข์ใจเพื่อปลดปล่อยเชลยเพื่อรื้อฟื้นเพื่อ คืนความสัมพันธ์และคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ คนที่ไว้ทุกข์ในซิโยน และเช่นเดียวกันพระเจ้าได้ใช้เราในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่เพียงแค่พี่น้อง RGLM เท่านั้นแต่พระองค์นั้นเรียกเราให้เป็นต้นแบบให้เป็นตัวอย่างว่าผู้นี่คือสมบัติและมรดกของผู้เชื่อในพระเยโฮวาห์ และเรานั้นเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่เต็มล้นด้วยความหวัง เต็มล้นด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะว่าในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่พระเจ้าต้องการทำการอัศจรรย์ แต่ตัวเรานั้นต้องฝึกฝนตัวเรานั้นต้องถูกฝึกมือและตัวเรานั้นต้องดำเนินชีวิตโดยการที่เราปกครองและครอบครองในชีวิตส่วนตัวของเราเอเมนไหมคะ คือเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้สิทธิอำนาจ เพราะว่าเมื่อพระเจ้ามอบหมายแล้วเมื่อพระเจ้าแต่งตั้งแล้ว ไม่มีมนุษย์ผู้ใดหรือไม่มีสิ่งธรรมชาติใดๆสามารถต่อต้านหรือต้านทานสิ่งที่พระองค์สถาปนาไว้ เรียบร้อยแล้วได้เอเมนไหมคะ และในสดุดีหนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบหกนะคะพระองค์บอกว่าฟ้าสวรรค์สูงสุดเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่แผ่นดินโลกพระองค์ประทานให้กับมนุษย์ แผ่นดินโลกพระองค์ประทานให้กับมนุษย์ เหมือนกับในถ้อยคำที่ในปฐมกาลใช่ไหมคะพระเจ้านั้นสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ และตามแบบอย่างของพระองค์ให้เราปกครองและครอบครอง แผ่นดินโลก เพราะฉะนั้นทุกสรรพสิ่งทั้งหลายในการทรงสร้างดินฟ้าอากาศและพายุและทุกอย่างอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของเราถ้าเราเชื่อ พี่น้องอาจจะมีคำถามว่าแต่ เหมือนมันยังไม่เคยเกิดขึ้นในประสบการณ์ของเราที่เรามีสิทธิอำนาจ เหนือสิ่งเหล่านั้น แต่ข้าพเจ้าอยากบอกความจริงอย่างนี้ว่าคือถ้าพระเจ้าพูดความจริงของพระเจ้าและพี่น้องถ่อมใจและยอมรับในถ้อยคำของพระเจ้าและเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าตรัส ว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสแล้วเราเชื่อและเราประกาศออกไปพระองค์ก็รองรับ ถ้อยคำนั้นๆเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อและพระองค์นั้นสัญญาและพระองค์บอกว่ามากกว่า มากกว่า แล้วก็มากกว่า คือความตายนั้นผ่านมามนุษย์เพียงคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังใช่ไหมคะพระองค์บอกว่ายิ่งกว่านั้นล่ะในพระคุณอันไพบูลย์นั่นหมายถึงพระคุณที่ล้นเหลือพระคุณที่ทวีคูณ ที่พระองค์มอบให้กับเราผ่านองค์พระเยซูคริสต์ที่ข้าพเจ้าเคยแบ่งปันที่ที่บอกกับพี่น้องบอกว่าถ้าเรารับรู้ว่าตัวเรานั้นอยู่ในสนามที่มันมีการต่อสู้ตลอดเวลาแล้วข้าพเจ้าก็ยกตัวอย่างว่า เหมือนกับเราอยู่ในสงครามเหมือนเวลาเราดูหนังที่แบบเขายิงกันแล้วก็เหมือนมีฝ่ายหนึ่งที่แบบต้องหลบและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรุก มันคล้ายๆภาพนั้นคือคล้ายๆกับตัวเราเองไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราอยู่ในสงครามแบบนั้นที่ศัตรูจะทำทุกๆวิถีทางที่จะให้พี่น้องออกมาจาก ที่กำบัง ที่จะล่อให้พี่น้องออกมาจากที่กำบังที่ที่ปลอดภัย ที่กำบังที่ที่ปลอดภัย เพราะว่ามันจะได้เล่นงานพี่น้องและพี่น้องจะออกมาจากที่กำบังและที่ที่ปลอดภัยเมื่อพี่น้อง หลงลืมไปว่า พี่น้อง เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตแล้วก็ความชอบธรรมของพี่น้องนั้นอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ความชอบธรรมของพี่น้องอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ความชอบธรรมนั้นเป็นของขวัญ หรือในพระวจนะในโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนั้นเขาใช้คำว่าของประทาน แห่งความชอบธรรมในภาษาอังกฤษเขาจะชอบเพราะว่าเขาใช้คำว่า gift ซึ่งเขาจะอยากบอกว่ามันเป็นของขวัญถ้าเป็นของขวัญมันไม่ได้มีเงื่อนไขมันก็คือเป็นของขวัญที่พระองค์ได้มอบให้เรา ที่จะเป็นผู้ชอบธรรม และเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนเราไม่ได้ต้องคิดหรือจัดเตรียมสิ่งใดเลยแต่ว่าพระองค์นั้นทรงจัดเตรียมให้ และ เมื่อเรารับรู้ถึงสิทธิอำนาจที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา เราก็จะปกครองและครอบครองด้วยสันติสุขของพระเจ้าด้วยพระคุณที่พระเจ้ามอบให้เอเมนไหมคะ คือมัน มันเหมือนกับ พระองค์บอกว่า ในช่วงเวลาที่นมัสการพระองค์ก็พูดกับข้าพเจ้าบอกว่าแล้วถ้าเราเป็นผู้สนับสนุนของเจ้าล่ะคือพี่น้องเคยเห็น เหมือนกับสปอนเซอร์ อ่าเขาเรียกว่าอาจจะเป็นทีม หรือว่าทีมฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยที่เขาเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายใหญ่ขึ้นมา ก็คือพระพระเจ้าเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเราพระเจ้าเป็น ผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่ เมื่อเราเดินในความเชื่อมั่นในพระเจ้าปกครองและครอบครองร่วมกับพระองค์ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหน พระองค์ทำทุกวิถีทางที่ให้เราเราได้รับทุกๆสิ่งที่เป็นแผนงานของพระเจ้า เอเมนนะคะ คือทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้วเราถูกกำหนดไว้แล้วให้เป็นผู้รับพร เราถูกถูกกำหนดไว้แล้ว ที่เรานั้นเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตเราถูกกำหนดไว้แล้วที่เรานั้น สามารถเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นได้เมื่อเราลุยไฟไฟก็ไม่ไหม้เราเมื่อเราเดินข้ามน้ำน้ำก็จะไม่ท่วมเรา ถ้าข้าพเจ้ายกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นภาพนั่นหมายถึงว่า เรามีปัญหาอุปสรรคเยอะเลยพี่น้องใช่ไหมเพราะว่าเราต้องลุยไฟแล้วก็ลุยน้ำด้วยแล้วมันก็ดูอันตรายในสายตาของมนุษย์ แต่พระเจ้ากำลังบอกว่าเมื่อเราเผชิญสิ่งนั้นเราอยู่ด้วยเอเมนไหมคะ เราถึงไฟถึงไม่ไหม้เรา แล้วก็น้ำถึงไม่ท่วมเราและนั่นแหละค่ะพี่น้องคือการฝึกฝนที่เราจะปกครองและครอบครองร่วมกับพระองค์โดยใช้ความจริงของพระเจ้าโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าว่าพระเจ้าบอกว่าเราคือใคร โดยความเชื่อมั่นในข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่าเราไม่มีคำสาปแช่งใดๆหรืออาวุธใดสามารถต่อต้านหรือสู้เราได้ เราถูกกำหนด ให้ได้รับพรเราถูกกำหนดให้ถูกอวยพรเราถูกกำหนดให้เป็นพรเราถูกกำหนดให้ครอบครองเราถูกกำหนดให้ปกครอง และสรรพสิ่งในการทรงสร้างรอคอยการปกครองของเรา และเราก็เลยต้องตื่นขึ้นและฉายแสงและเราก็ถึงต้องอวยพรและเราถึงต้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าเราทำให้ทุกสิ่งนั้นกลับมาอยู่ตำแหน่งของมัน เพราะเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าเราเอาสายตาของเราออกไปจากตัวเราและเรานำสายตาของเราไปจดจ่อถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของพระเจ้าและเราก็จะยิ้มได้เหมือนที่ข้าพเจ้าอดหัวเราะไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและพระองค์ผู้นั้นอยู่ข้างเราอยู่ฝ่ายเราต่อสู้แทนเรา ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระองค์หวงไว้แม้แต่พระบุตรเพียงพระองค์เดียวพระองค์ก็มอบให้กับเราในขณะที่เราเป็นคนบาปและจะมีอะไรมีคำโกหกไหนที่พี่น้องจะเชื่ออีก ในเมื่อในขณะที่เราเป็นคนบาปพระองค์ตายเพื่อเราและพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์พระองค์บอกว่าและณขณะนี้เจ้าเป็นลูกของเรา และไม่มากยิ่งกว่านั้นเหรอที่เราจะให้ทุกสิ่ง นี่คือการปกครองและครอบครองร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์การเชื่อมั่นในพระคุณที่ไพบูลย์ที่มากมายที่ล้นเหลือที่มากเกินพอที่พระเจ้านั้นมอบให้กับเราแล้วในองค์พระเยซูคริสต์ อาวุธเดียวของศัตรูคืออะไรรู้ไหมพี่น้องคือนำพี่น้องออกมาจากที่กำบัง ก็คือทำให้พี่น้องไปจดจ่อกับอาจจะเป็นความไม่สมบูรณ์ของพี่น้องหรือความไม่สมบูรณ์ของคนอื่น และเมื่อพี่น้องไปคิดตามก็เริ่มไม่มั่นใจ หรือ บางท่านพี่น้องก็รู้สึกว่าเราป่าวประกาศแต่ทำไมมันยังไม่เกิดขึ้น ก็เริ่มไม่มั่นใจแต่ ความจริงก็คือพระวจนะของพระเจ้ารอเวลาที่จะเกิดผลและพี่น้องจะได้กินผลจากริมฝีปากที่พี่น้องป่าวประกาศด้วยความเชื่ออย่างแน่นอนเอเมนไหมคะ เมื่อเรายืนหยัดเมื่อเราตั้งมั่นเมื่อเราเชื่อ เหมือนกับโนอาห์กว่าเขาจะสร้างเรือเขาถูกเยาะเย้ยเป็นเป็นร้อยร้อยปีนะพี่น้อง เขาถูกเยาะเย้ยเป็นร้อยปีเลยใช่ไหมอับราฮัมกว่าที่เขาจะจะคลอดลูก เขาก็รอเป็นหลายสิบปีนะพี่น้อง แต่เขาไม่หวั่นไหว แล้วเขาก็ยังยึดมั่นใช่มีบ้างที่เขาเผลอไปแต่เมื่อเขากลับใจพระเจ้าก็ไม่ได้จดบันทึกว่าเขาไม่มีความเชื่อใช่ไหม พระเจ้าไม่ได้จดบันทึกสิ่งนั้นเลยพระเจ้าบอกว่าเขามีความเชื่อเพราะฉะนั้น เขาจึงเป็นบิดาแห่งความเชื่อและเป็นพ่อแห่งบรรดาประชาชาติ และเป็นพระพรแห่งบรรดาประชาชาติ เอเมนไหมคะให้เราตื่นขึ้นให้เรารับรู้ว่าไม่มีสิ่งไหนเลยที่พี่น้องไม่มีในองค์พระเยซูคริสต์และไม่มีสิ่งไหนเลยในเวลานี้เดี๋ยวนี้บัดนี้ที่พี่น้องไม่มี ในองค์พระเยซูคริสต์ทุกอย่างพรักพร้อมพี่น้องมีทุกสิ่งพรักพร้อมอยู่ในมืออยู่ในปากอยู่ใน สมองอยู่ในร่างกายอยู่ใน สมบัติอยู่ในทุกสิ่งของพี่น้องแล้วสำหรับการเดิน ในฤทธิเดชของพระเจ้าสำหรับการประกาศอาณาจักรของพระเจ้าณวันนี้เดี๋ยวนี้บัดนี้เพราะอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในพี่น้องเพราะพระเยซูคริสต์คืออาณาจักรของพระเจ้าและพระองค์อยู่ในพี่น้องและพระองค์บอกว่าพระองค์พี่น้องถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์และปุโรหิตแด่พระเจ้าเอเมนไหมคะ นั่นคือคำสั่งนั่นคือพระราชกฤษฎีกาและทุกๆสิ่งนั้นจะต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะพูดแล้วมันไม่เกิดพี่น้องอย่าไปสนใจ เพราะว่าความจริงคือ ทุกๆสิ่งต้องฟังสิ่งที่พี่น้องพูดตามถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อพี่น้องยืนหยัดและพูด อย่างไม่หยุดและไม่ย่อท้อจนกว่าได้รับผลนั้นเอเมนไหมคะ คือบางครั้ง เวลาที่เหมือนเราขุดดินที่แข็ง มันก็จะขุดยากถูกไหมคะแต่ในฝ่ายกายภาพพี่น้องจะเห็นว่ามันมีการแตกออก แต่พี่น้องจะเจ็บมือพี่น้องจะรู้สึกมันมีการต่อสู้ แต่เมื่อพี่น้องค่อยๆขุดไปเรื่อยๆมันจะเริ่มดีขึ้น แล้วถ้าพี่น้องสมมติฝนหล่น มีฝนลงมาดินก็จะนิ่มขึ้นพี่น้องก็จะขุดง่ายขึ้น แต่พอพี่น้องขุดไปแล้วขุดไปแล้วขุดไปแล้ว ขุดไป มากขึ้นมากขึ้นสิ่งนั้นก็จะเกิดเร็วขึ้นสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที และนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราฝึกฝนในการปกครองและครอบครองในชีวิตของเราณบัดนี้ทุกๆพื้นที่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานการรับใช้ ความสัมพันธ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระวนกระวายหรือวิตกกังวลหรือเราไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีสิ่งไหนเลยที่พระองค์ไม่ได้ให้ ในองค์พระเยซูคริสต์ทุกๆพระสัญญาเป็นจริงและอาเมนในองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นความมั่นใจของเรา พระองค์เป็นความรอดของเราพระองค์เป็นความชอบธรรมของเราพระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา เพียงเราแค่หันหัวใจของเรามาและสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้ากับสิ่งที่พระองค์ได้มอบให้เราเถิด และเมื่อพี่น้องหันหัวใจของพี่น้องมาสรรเสริญพระเจ้าณวินาทีที่พี่น้องสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องก็ เต็มด้วยความชื่นชมยินดี มันเกินกว่าที่จะพูดได้เอเมนไหมคะ บางครั้งเราอาจจะ ไม่สามารถเข้าใจในสมองเราได้แต่เรารับรู้ในจิตวิญญาณของเราว่าจิตวิญญาณเราเนี่ย ชื่นชมยินดีเอเมนไหมคะ เหมือนกับที่ข้าพเจ้ารู้สึกตอนนี้ไม่สามารถพูดได้ แต่ มันเต็มล้นด้วยความหวัง เต็มล้นด้วยกำลังใจเต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากข่าวประเสริฐที่กำลังออกฤทธิ์และทำกิจอยู่ภายใน ตัวข้าพเจ้าข้าพเจ้ามองเห็นข้าพเจ้าจึงพูด และเช่นเดียวกันเมื่อพี่น้อง มองเห็นพี่น้องพูดและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น พี่น้องจะครอบครองร่วมกับพระองค์พี่น้องจะปกครองร่วมกับพระเจ้าและพี่น้อง จะมองเห็นสิ่งที่พี่น้องเห็นในผู้นำก็คือเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นในพี่น้องเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งนั้น อยู่ในพี่น้องนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ ความหวังแห่งสง่าราศีเอเมนไหมคะ แต่ผู้นำของเราเขาขุดดินมาก่อนนะคะพี่น้อง เขาฝึกฝนชีวิตมานานแล้วและเขาใช้ความเชื่อมานานมากกว่าเราด้วยความเชื่อที่เขารอคอยเป็นสิบสิบปีเช่นเดียวกันแต่เขาไม่เคยย่อท้อ เขาไม่เคยหยุดและจนเขาครอบครองจนสิทธิอำนาจนั้นทวีคูณ เอเมนไหมคะ เช่นเดียวกันกับเราและเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าผู้นำของเราก็ส่งต่อ ของประทานฝ่ายวิญญาณและก็ความเชื่อเช่นเดียวกันให้กับเราเพราะฉะนั้นมีการทวีคูณเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ต้องขุดดินสิบปีเอเมนไหมคะ เราอาจจะขุดสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพระเจ้า แต่เหนือกว่านั้นก็คือให้พี่น้องรู้เท่าทันกลลวงของมารอย่าออกจากที่กำบัง การออกจากที่กำบังก็คือพี่น้องเริ่มลังเลใจกับความรอดหรือไม่มั่นใจในสิทธิอำนาจของตัวเองเพราะว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์หรือว่าตัวเองบางทีก็ ดูเหมือนไม่เชื่อ แต่พระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกกับเราก็คือเมื่อเราสารภาพบาปกลับใจแล้วพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะให้อภัยทุกๆความผิดบาปกับเรา เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มต้นใหม่ด้วยความเชื่อเหมือนเด็กๆให้เราเริ่มต้นใหม่ที่เราจะรับมรดกที่เราจะสรรเสริญที่เราจะขอบคุณพระเจ้าและที่เราจะไม่หยุดที่จะเอ็กซ์ไซส์หรือใช้สิทธิอำนาจในการที่จะเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้น ไม่ว่าศัตรูหรือเสียงมันจะมาเยาะเย้ยว่ายังไม่เห็นเกิดเนี่ยนู่นนี่นั่นอย่าไปสนใจเพราะมันกำลัง มันกลัว ว่าเราจะพูด มันกลัว ว่าเราจะพูด เพราะว่ามันไม่อยากให้เราได้รับพระพรมันไม่อยากให้เรารู้ความจริงว่าเรามีสิทธิอำนาจ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ความจริงมันก็ไม่มีสิทธิ์ต่อกรกับเราเอเมนไหมคะ แต่พระเจ้าให้เราฝึกฝนเพราะฉะนั้นให้เราตั้งมั่นอยู่ในพระคุณและความจริงของพระเจ้า ในอย่างเต็มรูปแบบอย่างเต็มขนาดและให้เราฝึกฝนแล้วก็เดินในความรัก ในความเชื่อแล้วก็ความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าและ ถ้ามีพี่น้องที่อ่อนกำลังเราก็อย่าไป อย่าไปเปรียบเทียบกับเขาเอเมนไหมคะ เพราะเรา นั้นทุกๆคนพระเจ้าในถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าก็บอกเขาซะว่ามันมีกลลวงอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ พี่น้องออกมาจากกับดักได้ก็คือ การที่ในกาลาเทียบทที่หกข้อสี่นะคะ ก็คือการที่บางครั้งมีพี่น้องบางคนอาจจะมีความอ่อนแอบางอย่างแล้วก็เหมือนกับอีกคนนึงก็ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ไปเปรียบเทียบว่าทำไมคนนี้ยังทำได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แทนที่เรานั้นจะได้รับพระคุณและเราจะมุ่งมั่นในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราแล้วก็สัตย์ซื่อในสิ่งที่ พระเจ้าบอกให้เราทำโดยที่เราไม่ต้องสนใจคนอื่นแต่เรากลับไปฟังเสียงล่อลวงให้ออกจากที่กำบังแล้วก็ทำให้เราไม่ได้รับพระพร ที่พระองค์บอกว่าถ้าเราไม่หยุดหรือเหนื่อยเมื่อยล้าในการทำดีเราจะได้รับเราจะได้เก็บเกี่ยวผลดีนั้นเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้น วันนี้ ที่ฝากไว้นะคะที่พระเจ้า ได้มอบให้กับเราก็คือให้เราฝึกฝนที่จะครอบครองและปกครองร่วมกับพระองค์ในชีวิตส่วนตัวของเรา แล้วก็อย่าออกจากที่กำบัง ก็คือการที่เรา ไป ลังเลใจไม่แน่ใจเมื่อเราไม่สมบูรณ์ หรือบางทีเราก็เผลอไป เขาเรียกว่า เหมือนกับไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าทำไมคนอื่นยังทำได้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือการล่อลวงที่มันจะให้เราออกจากที่กำบัง แต่เมื่อเรารับรู้ถึงสิทธิอำนาจที่เรารับรู้ว่าเราถูกแต่งตั้งเราถูกกำหนดให้เป็นผู้รับพระพรเราถูกกำหนดให้เป็นผู้ครอบครองเราถูกกำหนดให้เป็น กษัตริย์และปุโรหิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์นั้นมอบทุกๆสิ่งนั้นให้กับพี่น้องหมดแล้วเพียงแต่ทุกๆอย่างมีวาระและเวลา เพียงแต่เราไม่หยุดที่จะป่าวประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อและเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งความเชื่อของเราอย่างแน่นอนเพราะว่าทุกๆสิ่งนั้นพระองค์ได้กำหนดไว้ให้กับเรา ที่เราจะดำเนินชีวิตบนโลกนี้เหมือนกับกษัตริย์ที่ปกครองและครอบครองและไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตของเราแต่สรรพสิ่งและการทรงสร้างรอคอยบุตรของพระเจ้าที่เขารับรู้ว่าเขานั้นมีสิทธิอำนาจในการอวยพรและในการให้พร ขอบคุณพระเจ้าค่ะ